สวัสดีค่ะ เจอกับ Madamdoi อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ Madamdoi จะแนะนำวิธีการหมักแปลงปลูกสตรอเบอรี่นะคะ มีวิธีการยังไงเราไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ Madamdoi จะใช้พลาสติกคลุมแปลงไว้นะคะ เพื่อกักเก็บความชุ่มชื้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ มันเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะคะสำหรับ Madamdoi เนาะก็คือว่าเราไม่ต้องออกแรงเวลาพรวนดินนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราไม่ได้หมักดินไว้ก่อนเนี่ย ดินมันจะแข็งมากเลยค่ะทำให้ออกแรงในการพรวนดินเยอะขึ้นนะคะ Madamdoi จะหมักดินไว้ประมาณ2อาทิตย์หรือว่า14วันเนาะ
ค่ะหลังจากที่เราคลุมแปลงไว้แล้วเนาะวันนี้ก็ได้ฤกษ์ดีค่ะวันนี้ Madamdoi จะมาขึ้นทำแปลงสตรอเบอรี่นะคะนี่ ขุดไปได้ครึ่งนึงแล้วค่ะนึกใจได้ลืมอัดวิดีโอ <laughs> นี่นะคะไม่ได้กด <laughs> เสียใจด้วยแต่ก็ยังดีค่ะวิธีการก็ง่ายๆนะคะนี่ ในแปลงสตรอเบอรี่ที่เราจะทำการปลูกนะคะนี่ เมื่อกี้ Madamdoi เจอหลายรังมากเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าจาวปวกนะ นี่ Madamdoi จะให้ดูนะคะ จาวปวกนะคะ ตรงนี้สามารถอยู่กับแปลงเราได้นะคะไม่มีปัญหาอะไรนะ อันนี้ นี่รังของมันนะคะจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม นี่แหละมีไมคอไรซาที่จะทำให้รากพืชของเรานะคะหากินอาหารได้อย่าง ดีเยี่ยมเลยค่ะเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้ละค่ะ เนาะมันอยู่ด้วยกันได้นะคะทุกคน นี่ เหลืออีกครึ่งหนึ่งค่ะทุกคน เดี๋ยวมาช่วยเป็นกำลังใจ Madamdoi แล้วกันเนาะ
ขึ้นแปลงเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้คราดนี่ค่ะ เกลี่ยดินให้มันเสมอกันเนาะ เกลี่ยดินเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้พลาสติก อันเดิมนี่แหละค่ะ คลุมแปลงใหม่เนาะ คลุมแปลงเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้คัตเตอร์นี่ค่ะ กรีดร่องตรงกลางนะคะ เห็นไหมคะ กรีดแนวยาวเลยค่ะ เพื่ออะไร เพื่อเจาะระบายอากาศนะคะ เวลาเราปลูกต้นสตรอเบอรี่มันจะได้ไม่ร้อนนะคะ
วิธีการเจาะรูปลูกสตรอเบอรี่เนาะ Madamdoi ก็จะใช้วิธีอย่างนี้เลยค่ะ ปีนี้มีเหลือแค่ไม่กี่สิบต้นนี่ Madamdoi ก็จะทำเป็นแบบนี้นะคะ แค่นี้เองค่ะ กะประมาณ1ฝ่ามือเนาะ ขีดไขว้นะคะ เป็นรูปกากบาท ก็พอให้มันได้เป็นหลุมอะค่ะ ห่างกันก็ประมาณ1ฝ่ามือนะคะ นี่ นี่นะคะ วันนี้อาจจะปลูกให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ ทุกคน นี่นะคะ แล้วเราก็ เอาดินเนาะ เอาดินออกมากองนะคะ ก็พลิกดินนิดนึงเนาะ เอามากองไว้นะคะ เพื่ออะไร เพื่อ ไม่ให้มันร้อนมากเกินไป อันนี้คือไหลที่เราพักไว้แล้ว เดี๋ยว Madamdoi จะให้ดูนะคะ นี่นะคะ เขาจะมีแบบ รากเขากำลังงอกออกอย่างเงี้ยค่ะ ฟูๆเนาะ แล้วเราก็บีบอย่างนี้เลยค่ะ จริงๆการปลูกสตรอเบอรี่ที่ดีนะคะ ต้องมีประมาณสัก3ใบนะคะ ไม่มากกว่านั้นเนาะ เพราะว่าลดการคายน้ำนะคะ วิธีการปลูกสตรอเบอรี่เนาะ ให้นะคะ เอาไหลเข้าเนาะ แล้วลูกเขาก็จะเด้งออกนะคะ นี่ปลูกอย่างนี้ไปเลยค่ะ ไม่ต้องมีอะไรรองก้นหลุมแล้วนะคะ ทุกคน ปลูกให้มันเสมอกันเนาะ นี่ แล้วก็ใช้ดินพวกนี้แหละค่ะ เอามาวางเป็นก้อนช่างมันค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ เราเอามาวางไว้เพื่อไม่ให้มันร้อนเกินไปนะ นี่ ถ้าใครปลูกแบบพลาสติกแบบ Madamdoi นะคะ ให้ปลูกแบบนี้เนาะ นี่ ทำเป็นแอ่งอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ จะให้ดูไหลชัดๆเนาะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ รากที่เรา เอ้ย ไม่ใช่ ไหลที่เราพักไว้ รากเขาก็จะ เริ่มออกมาอย่างนี้แล้วเนาะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ เห็นไหลแบบนี้แล้ว ใบนี้แก่แล้วเด็ดออกได้เลยค่ะ นี่ ให้เหลือประมาณสัก3ใบนะคะ 3-4 ใบได้เลย เนาะ นี่ โอ้ รากขาวจั๊วะนะคะ นี่ ถามว่าทำไมต้องคลุมพลาสติกนะคะ Madamdoi จะใช้พลาสติกคลุม เพราะว่ามันก็จะคุมความชื้นของ ความชื้นในดินได้ดีกว่าฟางข้าวเนาะ ฟางข้าวมันจะยุ่ยง่ายค่ะ เพราะว่าสตรอเบอรี่เราจะอยู่ ในแปลงประมาณ 4-6 เดือนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้ฟางข้าวอ่ะ มันต้องหมั่นเติมฟางข้าวไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่ามันจะย่อยสลายง่ายนะคะ นี่ ใบไหนที่มันแก่เหลืองๆอย่างนี้เราเด็ดออกได้เลยนะคะ เราไม่ใช้แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวมันก็สังเคราะห์แสงไม่ได้อยู่ดี เราถึงเราปล่อยลงแปลงนะคะ มันก็จะ เหี่ยวแห้งไปในที่สุดเนาะ มา เดี๋ยวมันจะค่ำแล้วค่ะทุกคน แสงเริ่มจะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยว Madamdoi จะขอ ปลูกไวๆเลยนะคะ ปลูกไปไวๆเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เสร็จแล้วนะคะ ปลูกเสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่ ได้อยู่ประมาณ 23 ต้นนะคะ นี่ ให้เขาพักฟื้นประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ใบเขาก็จะเริ่มแตกยอดใหม่เนาะ นี่นะคะ เป็นวิธีการง่ายๆนะคะ ทุกคน กำลังน่ารักเลยค่ะ สวยงามนะคะ ต้นนี้คือใบเขาไปหมดแล้วค่ะ Madamdoi ก็เลยเด็ดใบเขาทิ้งเนาะ เขาก็แตกยอดใหม่นะคะ นี่ วิธีการปลูกก็ง่ายๆแบบนี้ละค่ะ ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากนะคะ เราจะเน้นบำรุงเขาหลังจากที่เราปลูกไปแล้ว1เดือนนะคะ 1 เดือนนี่เราจะบำรุงเขาเต็มที่เลยเนาะ เพราะว่าเขาจะเริ่มที่จะแข็งแรงแล้วนะคะ นี่วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาชม Madamdoi ปลูกสตรอเบอรี่กันนะคะ หลังจากนี้1เดือนเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะว่าเป็นยังไงเนาะ วันนี้ต้องขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ